สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พา ชมผักหน้าร้านอีกแล้วนะคะ ดูหม่อน ดกมากเลยค่ะ นี่ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ออกลูกเป็นกระจุกเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆ แต่มันรกมากเลย มีแต่ผัก เนี่ยเขาออกลูกเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ ลูกเป็นกระจุกกระจุก ตรงนี้ผักหน้าร้านนะคะเพื่อนๆ ดูมะเขือนู่นมะเขือ ได้พันธุ์มะเขือแล้วนะคะนั่น สุกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ มีหลายลูกอยู่นะคะ ปลูกไว้หน้าร้านค่ะเพื่อนๆ นี่ มีลูกหลายลูกอยู่ มะเขือ แล้วเราก็ได้พันธุ์มะเขือแล้วนะคะนี่ค่ะ ปลูกสารพัดเลยนะคะเพื่อนๆ มีบอนสีด้วยนะคะ สวยงามมาก มองทะลุไปเห็นบอนสีค่ะ บอนสีอย่างสวย มะเขือได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยหลายลูกเลยค่ะ ปลูกไว้ในกระถางนะคะ หลายลูกอยู่ค่ะ ปลูกไว้ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ เห็นบอนสีไหมคะ สวยๆค่ะ ชอบหมอนค่ะ หมอนก็ดก จิงจูฉ่ายก็มีค่ะ นี่พริกร่วงลงมาก็งอกเองเลยค่ะ ไม่ต้องปลูกแล้วต้นนี้ อยู่ในกระถางจิงจูฉ่ายค่ะ บอนสีค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้มิ้นท์ค่ะ ปลูกทุกอย่างเบียดเบียดกันอยู่ค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยเบียดเบียดกันนี่แหละ อันนี้ขมๆเนี่ย ฟ้าทลายโจรค่ะเพื่อนๆ ปลูกครั้งเดียวไม่ต้องปลูกอีกแล้วค่ะ งอกเองตลอดเลย ส่วนนี้กะเพรา เนี่ยก็ผักเป็ดแดงนะคะเพื่อนๆ เสียงรถดังมากๆเลย นี่ผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ กระชายก็มีนะคะเพื่อนๆ ส่วนนั้นเนี่ยคือต้นหญ้าแหละ น้ำนมราชสีห์ค่ะเพื่อนๆ เสียงรถ มีแต่ดอกเออมีแต่งามๆค่ะเพื่อนๆนี่จิงจูฉ่าย กะเพราก็ ออกดอกอีกแล้วต้องตัดไปกินค่ะ สวยๆงามๆทั้งผักกินทั้งดอกไม้ค่ะเพื่อนๆมีดอกไม้ด้วย นี่ มีก็เข้าด้วย หรือสีผสมนะคะเพื่อนๆ กลุ่มนี้ก็บอนสีค่ะเพื่อนๆ <laughs> มีฮกหลงมีอีเหนาค่ะ นี่น้องฮกหลง ปลูกทุกอย่างเบียดเบียดกันอยู่หน้าร้านเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เบียดเบียดกันค่ะ โน่น นางหงนางไหมเยอะแยะค่ะ สวยงามเต็มไปหมด แว่นแก้วค่ะ ตอนแรกก็เรียกใบบัวบก อันนี้แว่นแก้วค่ะ นี่ค่ะ บอนสี นี่ก็ใบเตยนะคะเพื่อนๆ นี่มีหมดทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ ชะพูงามๆค่ะ นี่ กำลังบาน ไม่ติดลูกแล้วค่ะปลูกไว้ในโอ่งค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยติดลูกค่ะ ทับทิมค่ะ อัญชันค่ะเพื่อนๆ ดาวเรืองก็ได้แต่งามค่ะเพื่อนๆ เห็นมีแต่ตุ่มดอกแน่ไม่เคยจะบานให้สักที ไม่รู้เป็นอะไร บ้าใบ หมอนนี้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ มีหลายต้นค่ะ โหระพาก็ออกดอกอีกแล้ว พริกก็มีสุกๆก็มีค่ะเพื่อนๆ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งไว้ในโอ่งด้วย หมอนต้นนี้ก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ มะเขือพวงก็มีนะคะเพื่อนๆ แต่มันเป็นอย่างหนามค่ะ น่าจะใกล้ออกลูกแล้ว ดอกไม้ก็มีนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ